สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้มีอะไรคะ วันนี้พามาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานคู่ใจนะ วันนี้เรามาชมบริเวณหมู่บ้านของเรานะคะ ช่วงหน้าร้อน Summer เนี่ยเขามีการปลูกพืชอะไรบ้างในหมู่บ้านของเราช่วงช่วงนี้นะคะ วันนี้ได้โอกาสก็เลยรีบปั่นจักรยานพามาชมนะคะ ส่วนเดือนนี้นะคะอย่างแน่นอนนะคะเอ่อพืชในเมืองของเราก็จะเป็นต้นข้าวบาเล่นั่นเองนะคะซึ่งสวยมากๆเลยก็จะเต็มท้องทุ่งไปหมดแบบนี้เลยนะคะฝั่งนี้นี่คือเขาก็จะปลูกก่อนมันก็จะเอ่อสุกก่อนนะก็จะเหลืองอร่ามเป็นสีทองแบบนี้นะส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะปลูกทีหลังก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะวันนี้ก็ ชนบทเยอรมันนะคะก็เป็นวิวสวยๆของชนบทบ้านของเราด้วยนะวันนี้ก็พามาปั่นจักรยานก็ชมบรรยากาศสบายๆแล้วก็เป็นการอัปเดตนะคะอัปเดตว่าในหมู่บ้านของเรามีอะไรบ้างนะแล้วก็มีรถมา มีรถวิ่งผ่านมาด้วยนะเราก็วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนนะเราก็อยากจะมาถ่ายบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นสีเหลืองสุกอารามแบบนี้นะคะวันนี้ก็พามาเดินรอบหมู่บ้านของเรานะว่าช่วงนี้มีการปลูกอะไรบ้างนะคะก็อัปเดตแต่ละเดือนแต่ละฤดูให้ได้รับชมกันเลยนะใครที่ชอบมาอยู่แบบนี้นะคุณก็จะสวยๆแบบว่าธรรมชาติแบบนี้นะคะข้าวบาเล่นะคะเนี่ยอันนี้สวยมากๆเลยอันนี้สุกแล้วนะก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงสีเขียวๆว่าเขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สีเขียวยังไม่สุกดีนะ วันนี้เราก็ เนี่ยนะคะก็จะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง เอาไปทำเป็นแป้งแล้วก็เป็นขนมเป็น เอ่อกิน เป็นข้าวก็ได้นะคะ ซึ่ง <laughs> ในเมืองของเรานะคะนี่ช่วงนี้ก็จะเต็มไปหมดเลยนะกับ เอ่อข้าวบาเล่นะ ก็จะ เต็มท้องทุ่งนาเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะนี่ ก็จะสวยงาม เป็นธรรมชาติแบบนี้นะ เรา นำบรรยากาศสวยๆมาฝากก็หวังว่าใครที่ ชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะพลาดนะเนี่ย อันนี้สวยมากๆเลยถ่ายรูปก็สวยนะเนี่ย ตรงนี้ถ่ายรูปแบบนี้ก็สวยนะ เขาก็จะมีคนมาจูง มีหนุ่มๆมาจูงสุนัขด้วยนะ เราก็ ตรงนี้นะคะก็คืออีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าร้อนก็จะมี การปลูกพืชนะคะ อย่างแน่นอนก็เป็นช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวบาเล่นะคะ เขาก็จะปลูก สองฝั่งทางแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็น เป็นหมู่บ้านที่เอ่อ ส่วนมากก็จะมีการปลูกพืชผักหมุนเวียนแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ข้าวบาเล่ที่เขาก็เริ่ม จะสุกแล้วนะคะ เขาก็จะปลูก เอ่ออาจจะไม่พร้อมกันนะบาง ส่วนก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ก็ ส่วนที่ปลูกก่อนก็จะเป็น สีน้ำตาลเขาก็จะสุกมากแล้วนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนนะเขาก็เอาไป ทำเป็นแป้งนะคะ เพื่อประกอบ อาหารได้หลายอย่างนะคะทำ เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็ สามารถกินเป็นข้าวบาเล่หุงกินก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนพืชเศรษฐกิจ ในหมู่บ้านของเราก็จะ ปลูกหมุนเวียนกันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมี เฉพาะเป็นช่วงของข้าวบาเล่นะคะ แล้วตรงมุมด้านนู้นนะคะโปรด สังเกตด้านนู้นนะก็จะเป็น โซนของเอ่อเกษตรกรนะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นการ ปลูกพืชผักของเกษตรกรนะคะ ก็จะมีการขาย ผักสดหรือไม่ก็เป็นพวกไข่ไก่ ต่างๆ การทำขนมปังนะคะ ก็จะมีขายในโซนตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับ หมู่บ้านของเรา เราก็สามารถปั่นรถจักรยาน มาซื้อ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็พามา เอ่อ ชมบริเวณแถวหมู่บ้านของเราว่าช่วงนี้ หน้าร้อน Summer มีการ ปลูกผักอะไรบ้างในเมืองของเรานะ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสปั่นจักรยานพาชม หมู่บ้านของเรานะคะ ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีแค่ช่วงของ พืชข้าวบาเล่นะคะก็จะปลูกเต็มไปหมดเลยนะคะถ้าหมดฤดูช่วงเดือนนี้นะคะก็จะเป็น พืชชนิดอื่นนะคะก็จะเป็นมันฝรั่ง แล้วก็จะมีต้นยาสูบด้วยเขาจะสวยมากๆซึ่งตรงนี้ เราก็พามา ชมบรรยากาศสบายๆไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ชมชนบทเยอรมันของเรานะคะ นะคะบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะก็มา สบายๆพักผ่อนด้วยกันตรงนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะแล้วชอบบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อคุณจะไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของประเทศเยอรมนีเมืองที่เราอยู่นะอาจจะเป็นเมืองหนึ่งที่คุณอยากจะเลือกมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ได้นะเรามีอะไร หลายๆอย่างอีกหลายอย่างให้คุณได้รับชมแล้วก็มา ทำความรู้จักในเมืองของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมและให้กำลังใจไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะพาปั่นจักรยานไป โซนไหนอีกนะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนกับจักรยานคู่ใจของเรานะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ Tschüss.